อ่าสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพี่ปานาชาว YouTube ทุกคนครับพ้อกันอีกแล้วเด้อครับเด้อ อ่าผมจะมาขี่รถเลาะคือเก่าล่ะครับขับรถไปซื้อของมาทันฮอดใส่อยู่พี่น้องเลย มาถ่ายน้ำคลองให้พี่น้องเบิ่งนี่ครับน้ำในคลองใหญ่คลองลึก ท่วมหัวพุ่นละครับ นี่ครับหมองเล่นน้ำครับ แต่ว่ามันลึกหมองบ่เป็นตาเล่นเนาะครับถ้าเกิดตะคริวกิน ขากินแขนลอยน้ำมาได้ตายน้ำพี่น้องเลยเพราะตาลงครับ ลงน้ำตื้นๆดีกว่าครับ เพียงเดียวอันนี้มันลึกครับท่วมหัว ย่านปิงครับปิงอะไรครับเด้อในคลองนี่ ผมเคยมาการปลาครับตัวใหญ่พร้อมพี่น้องเลยเออตัวโปรตีนนี่ปิงเขื่อน ผู้ใดเคยเห็นปิงเขื่อนมั้ครับเขื่อนน้ำอูน ตัวเขาแขนก็มีพี่น้องเลย ปิงเถ่า แต่ว่ามันบ่ค่อยจับคนครับ บ่ค่อยกัดกินเลือดคนปิงเขื่อน แต่ในคลองนี่ก็ หลายอยู่ครับ เว้าตามตรงบ่เป็นตามมาเรียนเนาะครับ เพราะว่าผมมาจับปลากลางคืนผมเห็นหลายตัวครับ ช่วงนับคลองรถ เดี๋ยวจังมือหนึ่งผมจะมาลงคลิปจับปลาพี่น้องเบิ่งครับ หาซุ่มถือซุ่มมากก็ไปหาสักปลาแล้วพี่น้องเอ้ย ใส่หม้องบ่ได้ครับเด้อเออใส่หม้องถ่ายลง YouTube บ่ได้พี่น้องเอ้ยถ่ายลง Facebook ได้อยู่ ย่าน YouTube เพิ่นห้ามครับ ย่านผิดกฎว่า ทรมานสัตว์บ่ได้เลยครับ ลงบ่ได้ ลงตอนไปจับปลา อันถือซุ่ม ถือซุ่มไปหาสักเอาสันได้อยู่ได้อยู่ครับหรือว่า ใส่หม้องก็ บดออกมาสักวันก็จังมาลงคลิป ก็ได้ครับ ผมว่า YouTube นี่สิทธิ์นี่อันดับหนึ่งเลยครับ การละเมิดสิทธิสิทธิบุคคล ผมก็เลยถ่ายเฉพาะ ทุ่งไร่ทุ่งนาครับ ครับ ที่พี่น้องเบิ่งครับถ่าย กิจกรรมของผม เกี่ยวกับงานของผมที่ผมเห็นแหละครับถ่ายทอด ประสบการณ์ให้พี่น้องเบิ่งครับ ก็เป็นเรื่องเป็นเล่าว อยู่ครับ ตอนนี้ผมก็ ขี่รถไปซื้อของเจ้าหนึ่งครับ เพิ่นว่าเพิ่น มาซื้อให้แต่เช้าเนี่ยเพิ่นบ่มีเงินซื้อ จังมื้อผมว่าไปเบิ่งเขื่อนน้ำอูนครับแต่ว่าก็มีคนลงหลายคลิปอยู่ครับ เขื่อนน้ำอูน ช่วงนี้เพิ่นก็ปล่อยน้ำคลองมาครับแต่ว่าเส้นคลองบ้านผมเพิ่นยังบ่ปล่อยไปเป็นหยังเพิ่นคือบ่ปล่อย นะครับเพราะว่าเครื่องสูบน้ำตายบ่ คันนั้นชลประทานเบิ่งคลิปวิดีโอผมก็ไปเบิ่งเส้นบ้านดอนบวยเด้อครับเด้อ อ่าไปเบิ่งเป็นหยัง คือบ่สูบให้แหน่ครับ ผมก็บ่ได้ไปถามอบตถามผู้ใหญ่บ้าน ใกล้ฮอดพี่น้องเอ้ยเอาคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อจะเข้าหมู่บ้านล่ะครับหมู่บ้านล่ะผมก็จะบ่ถ่าย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยเด้อพี่น้องเด้อเป็นแรงใจกำลังใจครับสวัสดีครับ